เราก็อยู่กับรายการ คนจวดผีนะครับ เราวันนี้เราก็จะมาล่าด่าผีกันนะครับ
โอเคได้ยินเสียงแล้ว
<laughs> เราก็มีสองแขกรับเชิญนะครับ
จริงๆเอาไฟฉายไว้ที่ไหล่ทำไงวะ
แขกรับเชิญคนแรกชื่ออะไรครับ อ่า คนนี้ครับ คนอ่ะอ่ะเบ่งเบิร์นกูอ่า คนนี้ครับ
อะไรวะ
คนนี้ชื่ออะไรครับ คนนี้ชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อสมชายครับ
อ่าแล้วคนนี้ครับ ชื่ออะไรครับ
ไหนครับ
พี่เมาเหมือนตัวจริง
คนไหนครับ
ชื่อชื่ออะไรครับ
เลย
คุณนะครับ คุณคุณครับ
คนไหนครับ
คุณ
อ๋อชื่อผมเหรออ๋อโอเคครับ
ครับ คุณเป็นแขกรับเชิญครับ คุณครับ
ชื่อผมผมชื่อผมผมชื่อสมอะไรสมถุยครับผมชื่อสมถุยครับ
อ่าแล้วรู้สึกว่าแขกรับเชิญจะมีเพิ่มมาอีกคนครับ
ผมชื่อสมถุยครับ
อันนี้คือแขกรับเชิญอีกคนนะครับ ชื่ออะไรครับ
เออ
อาดัมอาดัมแอปเปิลครับคนเนี้ย
ผมเป็นผมเป็นทีมผมเป็นทีมงานครับอ่าก็คือผีตัวนี้นะครับ
อ่าได้ครับ
มีชื่อว่ารูทกาเซีย
เอ๊ะ
โดยผีตัวนี้เป็นผีขี้อายครับจะชอบอยู่กับพวกที่อยู่คนเดียวครับแปลว่าภารกิจภารกิจนี้ก็จะให้คุณสมถุยกับคุณสมชายไปอยู่คนละห้องครับ
ผีขี้อาย
แล้วก็คอยพูดด่าผีครับ โอเคมาเริ่มกันเลยครับ
โอ้
โอเคมาเริ่มกันเลยครับ
เนทเขาเขาขอ freezing ได้ไหมเขาขอหาห้องได้ไหมโอเคครับทางนี้ครับ
น่าสนุกแน่เลย ห้องนี้ครับ
อ่า ไอ้โล้น
ห้องนี้
ถือไฟดีๆดิ
<laughs> ไอโลเฉย
เจ
ห้องห้องน้ำห้อง
เอ็มมาแล้วครับ
ห้องนี้แหละครับน่าจะ
ตอนนี้อุณหภูมิลดต่ำครับแต่ว่ายังไม่ถึง
ไหนไหน
อ๋อเออ
ติดลบครับ
E อี เอ็ม เอฟ ขึ้นสองครับสองขีดครับ
สองขีดครับ
แถวนี้นะครับลอง
set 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 up กล้องเลยครับคุณป๋อง
เช็ครอบๆห้องดูกันไหมครับ
set up กล้องเลยครับ
นี่มันต้องเซตอย่างนี้ดูดูแล้วจดจำด้วย
คุณป๋องทำอะไรครับเนี่ย
ไม่ยังไม่ได้
เอ้าเราแล้วมีใครเอาใครเอาไฟฉาย ยู วี มาไหมจะได้ส่อง fingerprint
เออมีใครซื้อไฟฉาย ยู วี ป่ะ
ไม่คือไม่ต้องซื้อมันก็มีอยู่แล้ว
เขาเขาไม่ได้เอามาครับ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาลงไปเอาให้ครับ
อ้าว เออคุณสมคุณสมตุ๋ยไปดูไปดูเวลาในรถด้วยครับ
สมตุ๋ยเลย
ไม่
เอ้ยชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้
เออชื่อ ชื่อชื่อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยน
ไอ้เผาไอ้เผาชื่ออะไรนะ
ไปครับเดินไปด้วยกัน
เจ๊ใครใครคือเผ่าครับเนี่ย
ไอ้เผาชื่ออะไรนะ
สมถุยครับสมถุย
อ๋อ
พวก
ถุยเฉย
สมถุยเอ้าอาร์มอ่ะอ๋ออาร์มทีมงานใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
ไอไอเออเอออันนั้นลูกเอ้ากดเองเฉยเลยอ่ะ
พูดพูด พูดมั่วแล้วครับ ผมต้องเดินไปด้วยกันครับผมขาด
อ๋อเพิ่งไปกด
ผมออกมาเช็คข้างนอกนะครับผมกับทีมงานนะครับกลัวทีมงานโดนหักคอระหว่างเดินครับ
คุณไม่ได้ครับผมกลัวผีครับ ผมมาเช็คกับ
เออมารับผมนะครับผมผมผมหลง
ผมก็มาเช็คกับคุณนะผมกลัว
เน
หลง
ผี
ทเนทเน
ผมหลง
ฮะฮะ
ทถืออันนี้ไปด่าผีเออ
อ่ะผมหลงอ่ะช่วยผมหน่อยอ่ะ
ถือถือไหนอ๋อถือถือไปด่าผี
เอ้ย ผมหลงอยู่ชั้นสอง ผมหลงอยู่
ซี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 มาถืออันนี้ซีมาถือ
เขา
ผมไม่
ไฟฉายยู
เขาถือแล้ว
วีไปส่อง
ผมมองไม่เห็น
เขาถือแล้ว
คุณป๋องหลงว่า
อะไรเลยผมผมลงไม่ได้ผม
ซี ซีซีมาถือไฟฉาย ยู วี ก่อนซี
โอ้ยผมลงไม่ได้ผมมองไม่เห็นทางอ่ะอ๋อโอเค
ป๋องเขาหลงเขาจะถืออะไรล่ะ
ไม่ไม่ผมแค่
เผาเผามาถือเผามาถือไฟฉาย
testing ดู
ยู วี บนรถบนรถ
อ่าเดี๋ยวผมไป
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ผมไปเช็คกล้องก่อนนะว่าได้ป่ะ
ตอนนี้ผมขึ้นมาชั้นสองของบ้านแล้วนะครับตอนนี้รายงานหน่อยครับเหลืออีกกี่นาทีครับถึงจะผีล่าครับ
งั้นคุณต้องถือกล้องตามผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมดูให้ครับ
เออเหลืออีกเหลืออีกหนึ่งนาทีครับ
ผมกลับมาที่ห้องน้ำที่เจอผีดุนะครับ
อ่าแล้ว
นี่นี่
อันไหนครับอยู่ไหนครับ
กล้องใช้ได้ไหมครับเดี๋ยวผมดูกล้องให้
ผมกลับมาอยู่ที่ห้องน้ำบริเวณที่เจอผีดุนะครับผม
โอเคกล้องกล้องเซตดีมากเลยครับคุณป๋องเซตเอง
เฮ้ยมา ถือกล้องกับผมเลยดิครับ
เอาแล้วแล้ว
จะถ่ายจะถ่ายไม่ใช่เหรอครับจะถ่ายก็ตามผมมา
แล้วแล้วคุณ
กล้องกล้องเซ็ตดีมากครับ
ไม่ไม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวผมถ่ายถ่ายจากกล้องกล้องนี้เอาครับถ่ายจาก
ตอนนี้ผมแอบอยู่ในตู้นะครับ ผมกลัวมากเลย
ถ่ายจาก night vision เอาครับ
ไม่คือ
เฮ้ยซีเหลือกี่วิอะเหลือกี่วิ
แม่ง
ไม่คือผมต้องการหลักฐานในการเจอเจอนี่ครับ
สิบสองวิใช่ไหม
เนี่ยเผาก็ถือแล้วไฟฉายยูวีไปดิ
ถือกล้องมาด้วยครับถือกล้องใครถือ
ผมถ่ายจาก night vision
กล้องไม่ถ่ายก็เอามาครับ
ไม่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ต้องถือก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเจอก็คือเราเจอเดี๋ยวเราไปเซตในเฟซ
อ่าผมผม อ่าเอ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 ากล้องผมไปก็ได้นะครับ
ผมผมอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำที่เจอสิ่งลี้ลับครับรุดเหรอ
รถรถกาเซียรถกาเซีย
รุดกาเซีย รุดกาเซีย fuck you give us a sign
ผมกลัวแล้วครับเนี่ย
มีมีอะไรแปลกๆไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
เฮ้ยมันตอบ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 
เฮ้ย spirit box spirit box
เอ้ยเฮ้ย
มันตอบ spirit
มันพูดมันพูด
spirit box เหรอ
box spirit
มันพูด มันพูดมันพูด
spirit box spirit box มันพูดว่าอะไร
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีอย่า
อี เอ็ม เอฟ ห้าอี
อย่าเพิ่งออกจากห้องอย่าเพิ่งออกจากห้อง
เอ็ม ห้า อี เอ็ม เอฟ ห้า อี เอ็ม เอฟ ห้า
ห้าตอบ รอ ghost writing รอ
Where are you
ghost writing กดรอ ghost writing
เฮียเฮียมันตอบเฮียมันตอบเฮีย
อยู่อยู่ที่เรา ghost writing ขอ
ตะกี้
ghost writing หน่อยกิ๊บอันดับ
ตะกี้มันพูดเลยตะกี้มันพูดเลยเฮียเฮีย
อ่าทุกคนอาจจะ
Turn on the light
ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับมีพี่ป๋องอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับเอ่อขีด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขยับของก็ใจ
ขีดขีด ขีดขีดขีดแดงยังยังยังอยู่ศูนย์อยู่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับทุกคนพี่ป๋องยังอยู่ข้างๆทุกคนเสมอนะครับ
อ่ะเออ do you hear with us
ไอซีไอซีมันไม่ได้ดูไอซีมันไม่ได้ดู
ไม่มี fingerprint
พี่พี่ป๋องดูสถานการณ์อยู่ในรถตู้นะครับ
Do you hear with us
พี่ป๋องยัง
Where are you Where are you
ทุกอย่างยังดูเงียบสงบนะครับยัง
Where are you Where are you Garcia
ตอนนี้ผมออกมาเอากล้องที่รถนะครับผมเดี๋ยวจะช่วยกลับไปสมทบครับ
เอ่อ do something do something
ดูว่า เปล่า
Where are you
จะเอากล้องเหรอ อ่ะ
Where are you We are we are friend we are friend
เอากล้องมาทีเอากล้องมาเอากล้องมา เอากล้องมา
เชฟเวีย แฟน
โอเคโอเคเดี๋ยวเอาไปถ่ายรูปให้
Hold on hold on อี เอ็ม เอฟห้า
เจอเจอมันมันทำอะไรบ้างปะวะอาร์ม
นะ อี เอ็มเอฟห้า มัน อี เอ็ม ห้า มันมันเปิดปิดประตูแล้วมันก็ผลักหนังสือ
เราได้เบาะแสอะไรบ้างอ่ะ
เราได้เราได้ อีเอ็ม
Ghost writing แล้วก็ไม่ใช่ได้ได้
ห้า แล้วก็ Spirit Box
อี เอฟ ห้ากับ
อุณหภูมิอ่ะอุณหภูมิลองวัดอุณหภูมิดูดิ
Spirit Spirit Box ไอเผาไอเผาวัดอุณหภูมิดิ
ติดลบปะ
ไม่มีอุณหภูมิอุณหภูมิได้
เนเนมาวัดดิ
เอ่อทุกคนนะครับ
สามจุดเก้าไม่ต่ำมากไม่ต่ำมาก
เหมือนเหมือนมีเหมือนมีอะไรขี่คอคุณอาร์มอยู่ครับ
ไม่ไม่ต่ำไม่ติดลบ ไม่ freezing
ลองดู
อุ้ยเฮ้ยมีอะไรขี่คอคุณอาร์มอยู่ครับ
ลองดูข้างหลังลองดูข้างหลังลองดูข้างหลังสิครับคุณเผ่า
ข้างหลังอุ้ยผีโยกครับผีโยก
เออ
อะไรวะกูสลัดอยู่
เฮ้ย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 สิบสิบสิบ
เฮ้ยประตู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 
สิบสิบสิบ มันลงแล้วมันลงแล้ว
มันลงแล้วลงแล้วลงแล้วครับทุกคน
ตอนนี้ผมกำลังขึ้นไปที่ห้องน้ำชั้นบนนะครับ
เออคุณอาร์ม
แอบอยู่ในตู้ครับผม
Where are you Where are you Ruth Garcia
คุณอาร์มลองถามเขาได้ไหมครับว่าพ่อเขาชื่ออะไรอะครับ
How old are you
ถามพ่อเขาได้ไหมครับพ่อเขาชื่ออะไร
How old are you Ruth Garcia
แม่งเอ้ย ไม่ตอบเลย
เอ่อ เอ่อ What is your father name Can you tell me
เออ
Fuck you.
Do something do something
บอกให้เขา ไม่
Turn on the light
บอกให้เขามาฉี่บอกให้เขามาฉี่ในห้องน้ำนะครับ
Turn on the light
นั่นอะไรอ่ะไออาร์มนั่นมือใครอ่ะ
บอกให้เขามาฉี่ในห้องน้ำ
มือเนทมือเนท
Kill someone please.
Give us a sign. Do you hear with us?
น้ำเปิดเฮ้ยนี่มันน้ำน้ำน้ำเลือดอ่ะถ่ายรูปได้ไหม
เฮ้ยน้ำน้ำเปิดเองน้ำน้ำน้ำเปิดเอง
เฮ้ยเฮ้ยผีขี้อายผีขี้อายออกมาออกมาดิมันต้องอยู่คนเดียวอ่ะผีถึงจะเปิดเผยตัวตน
ไม่น้ำน้ำน้ำ กล้องอยู่ที่เนท อะเนทเนทเนทถ่ายถ่ายนี่
Give us a sign.
มาถ่ายรูปก่อน
น้ำเลือด
ถ่ายรูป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 
เออ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายดิ
มา
ถ่ายแล้ว
Where are you รูกาเซีย
งั้นก็ให้โล้นอยู่คนเดียวเลยก็ได้ครับพอโล้นมี
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ย
เขาอยู่
เขาอยู่กับเนทได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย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 ได้ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยอะไรอะไรได้หนังสือหนังสือหนังสือไป
ออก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 
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปปะ
ออกออกออกก่อนออก
มือใครเฮ้ยเฮ้ยไอไอพอเห็นมือเห็นมือใครว่าติดมากับหนังสืออะเห็นปะ
ฮะ
เชี่ยใครทิ้งมือ
อะไร
ฮะ
เนี่ยมือมันติดอยู่กับหนังสือ
ใครตัดมือตัวเอง
อะไร
อะ
ใครตัดมือตัวเองมาก่อนหนังสือ
มือมันติดอยู่กับหนังสืออะ
เราไม่ได้ทำอะไรนะ
เห็นปะ
เฮ้ยหลอน
เฮ้ยเออสมชาย
หลอน
อะไรวะเขาไม่เห็นอะไรนะ
แล้วทำไมตัวคุณค้างอะ
เฮ้ยตอนตอนนี้เรามีเบาะแสอะไรบ้างครับมี spirit box มี ghost writing แล้วก็มีอะไร
ไป
เราเราเราชนะแล้ว
อีกปะ
ครบแล้ว spirit box
มีอะไรอีกวะ
E M F
อ๋อ E
อี เอ็ม เอฟ
ห้า
M E M S ห้า
ไงอี
ต่อไป
เอ็ม เอฟไง
E M S ห้า
ต่อไปตาตาขอไฟฉาย
อี เอ็ม เอฟ
ตัวอะไรอ่ะ
หน่อยพี่ป๋องจะไปลุย
ครบแล้วครบแล้วโอนี้
ตัวนี้เหรอ
พี่ป๋อง
ไปเลย
พี่ป๋องจะไปลุย
โอเค
โอนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเคครับผม
ไง ไปเลยครบแล้วกลับบ้าน
พี่ป๋องขอไปลุยก่อนพี่พี่ป๋องขอไปลุยก่อนขอไฟฉายนะครับพี่ป๋องจะไปลุย
กลับบ้านครับกลับบ้านพี่ป๋องจะลุยเหรอครับ
เออขอไฟฉายนะครับพี่จะเดินเข้าไปคนเดียว
พี่ป๋องครับพี่ป๋องเฮ้ยดู
จะลุย
พี่จะเดินเข้าไปคนเดียว
เราดูพี่ป๋องตาย
พี่จะเดินเข้าไปคนเดียว
เราดูพี่ป๋องตาย
ขอไฟฉายนะครับขอวอลด้วยครับ
ไอ้เชี่ยพี่ป๋องแปดสิบเจ็ด
เราดูพี่ป๋องตายนะครับ
ขอไฟฉายกับวอลหน่อยได้ไหมครับพี่พี่จะเข้าไป
วอวอวออยู่นี่ครับวออยู่ที่พื้นเออ
พี่พี่ป๋องเอาเอากล้องทัวร์บ้านเลยครับเอาเอาเอาที่คุยกับผีไปนะครับไปท้าทาย
ครับเอาไปเลยครับ
พี่พร้อมแล้วครับ
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูอยู่ที่กล้องนะครับพี่ป๋องสู้ๆนะครับ
เออเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากเลย
เราได้ทุก quest
พี่จะทำให้ดู
พี่ป๋องลุยเดี่ยว
เออ quest quest ขาดอันเดียวเอง
ได้ quest เลย
ตอนตอนนี้พี่ป๋องยังไม่ถึงห้องน้ำเลยนะครับ
เอาเดินชนเดินชน
พี่พี่ป๋องตาถั่ว
พี่ป๋องครับผมกำลังจะบอกว่าพี่ป๋องว่ามันใกล้สิบแล้วนะครับตอนเนี้ย
ใช่พี่ป๋อง
ไอ้นี่นี่ใกล้แล้วซีใกล้ถึงแล้ว
มาลงลงมาสู่แล้วพี่ป๋อง
ศูนย์แล้วครับ
Fucker man shit bro ว้า
ไม่ต้องกลัวแล้วครับเป็นศูนย์แล้วฮะ
Come on come on
พี่ป๋องคุย หน่อยพี่ป๋องคุยหน่อย
bro come on come on bro come on come
พี่ป๋องโชว์ของ เลยครับ
เออนี่ไงนี่ไงดู
on
โชว์
ดูพี่ ป๋องนี่ดู
come on
โชว์ความสามารถหน่อย
พี่ป๋อง
ครับ
bro come on bro come on
ด่าเลยพี่ป๋องด่าเลยพี่ป๋อง
ลุดกาเซีย come on ลุดกาเซีย come on come on man
ป๋องด่า เลย เฮ้ย อี เอ็ม เอส ห้าแล้วนะพี่ป๋อง
ลุดกาเซีย come on man ลุดกาเซียลุดกาเซีย come on man hello
พี่ป๋องคือ something พี่ป๋อง
เอ่อ come on come on come here come here
Where are you?
Q Q U Q I U มา Q เลย
ตายตายตาย
Q I เลย มันตอบว่า Q ด้วย มันตอบว่า Q ด้วย
ใช่เหรอ
เออ Q Q
ตายตาย
ไอ้มันถ่ายรูป
ตายแล้ว ตายแล้ว
อันนี้ข้างหลังข้างหลัง
ไอ้ซีข้างหลังมึงกัน ผีอยู่ข้างหลังมึง
หายไปแล้ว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 
Oh, I'm sorry I'm sorry I'm sorry bro.
แม่งเลย มามาแต่ผม มาแต่ผมไม่ใช่ซีค้างเลย ไอซีขึ้นเลย
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ถ่ายรูปไอ้นี่ถ่ายรูป
ไอซีข้างหลังมึงข้างหลังมึง
ข้างหลังข้างหลัง
ไอ้นี่
I'm sorry
ไอ้เหี้ย
ข้างหลัง
bro I'm sorry
มาเป็นเกลียวเลยไอ้เหี้ยหายไปแล้ว
I'm sorry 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 I'm sorry.
แม่งก็เลยทาทานที่ป๋องเนี่ย เหี้ยมาเป็นตัวเลย
เอ่อ I'm sorry I'm sorry
พี่ป๋อง
มันบอก adult adult คืออะไรวะอาม
พี่ป๋อง พี่ป๋อง สอรี่พี่ป๋อง
อาเดาอาเดาคือมันแก่มันอายุเยอะอันนี้ที่ไปถามอายุมันเหรอ how old are you อ่ะมันตอบว่าเดา
I'm I'm sorry I'm sorry I'm sorry adult พ่อมึงอ่ะ อุ้ยโทษครับ sorry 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 มันไปยังอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดีด่ามันดีด่ามันด่ามันเดี๋ยวมัน
ไปแล้วไปแล้วศูนย์แล้วศูนย์แล้วศูนย์
มั่นใจปะเนี่ย
แล้วศูนย์แล้วศูนย์แล้วศูนย์แล้ว
ไปแล้วเห็นปะไม่มีแล้ว
มั่นใจมั่นใจมั่นใจเชื่อมั่นในลูกน้อง
เมื่อกี้มันเป็นยังไงวะ มึงถ่ายรูปไว้ปะ มึงถ่ายรูปไว้ปะ
ไอ้ซีพูดกับมันอีกรอบหนึ่งดิ
มึงถ่ายรูปไว้ปะ
ไออาร์ไม่ถ่ายทุกอย่างเลยถ่ายตูดผี
เห็นเหรอ
ไม่ไม่ใช่เขานะไอ้เนท
กูตกใจ นี่อะไรวะ
จบภารกิจแล้วครับพี่ป๋องออกมาได้ครับเดี๋ยวพี่ป๋องจะจะเป็นเข้าห้องน้ำครับพี่ป๋อง
ลาก่อน ซีสิบแล้ว ลาก่อน สิบไอซีตายหาแล้วนะ
ไม่มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกมันไม่ได้อยู่ในห้อง
ซี สิบแล้วนะเพื่อน
พี่ป๋องนิ่งเลย
แต่สิบแล้วอ่ะ
เออทีมงานครับช่วยมารับพี่หน่อยได้ไหมครับ
พี่ป๋องนิ่ง ติดติดขา
พี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหวมามามาหน่อย
พี่ป๋องขาแข็ง
สุดแล้ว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 สุด
มามามาหน่อยได้
พี่ป๋อง
แล้วสุดแล้ว
ไหมพี่พี่พี่เดินไม่ได้จริงๆมามามาหน่อยครับ
ขาแข็ง
ไม่ต้องไปรับไม่ต้องไปรับ
พี่ป๋องไปเองก็ต้องกลับเองสิครับพี่ป๋อง
พี่พี่พี่ไม่ไหวครับ พี่ไม่ไหวจริงๆพี่ไม่ไหวพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่
ไปเองก็กลับเอง
พี่ไม่ไหวพี่พี่พี่ไม่ไหวจริงๆพี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหวพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ไม่ไหว
ป๋องเปิดประตูออกมาดิพี่ป๋อง
ขอขอโทษ
ตอนนี้ตอนนี้เออสีแดงยังอยู่ยังดีอยู่นะพี่ป๋อง
แล้วเลย
เชี่ยน้ำไหลเองพี่ขอโทษครับพี่ขอโทษ
เฮ้ยเครื่อง เครื่องอี เอ็ม เอส อยู่
พี่ไม่ไหวแล้ว
เครื่องคุยกับผีอยู่ที่ เอ ซี ป่ะ
พี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหว พี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหว
เอ ซี คุยกับผี
พี่ไม่ไหวแล้วอะ มารับพี่หน่อยดิ พี่มารับพี่หน่อยไม่เอาอะ
พี่ป๋องร้องไห้ ตามครับไปรับมันครับเอ้ยเขาไปไม่ได้ซีไปฉากเขาให้ซีไปแล้วอ่ะ
เชี่ยเสียงเดินอยู่ใกล้ๆมากเลยอะ
ไอซีไอซีมึงเปิดเครื่องคุยกับผีแล้วก็โยนทิ้งไว้ให้หน่อยดิที่พื้นอ่ะ
ไม่ไม่มารับหน่อยมารับหน่อยไม่เอาไม่เอาเดินเดิน
เออนั่นแหละ
ไอเนจะพูดไอเนจะพูดกูรู้อย่า
ทิ้งให้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้าไปรับเดี๋ยวเขาเข้าไปรับ
อย่าโยนอย่าโยน
เดินไม่ได้กูเดินไม่ได้
เอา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 
มันจะบอก
กูทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่ไม่มึงมึงเลื่อนมืออ่ะเอาเอาเครื่องฟังเสียงอ่ะเอาทิ้งไว้ที่พื้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปรับ
อย่าได้เราเหลี่ยมกูรู้
กูเดินอะไรไม่ได้เลยไอ้นี้กูทำอะไรไม่ได้เลย
เรียบร้อยพี่ป๋องแข็งเลย
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วย
นิ่งเลย พี่ป๋องนิ่งเลยตอนแรกไม่เห็นเป็นแบบนี้ไอ้เจ๊
ไอ้ซีไอ้ซีไอ้ซี
ผีล่าไอ้ซีตายไอ้ซีตายไอ้เจ๊ผีทะลุตัวไปเลย
ตาย
เออผิวทะลุตัวไอ้ซีไปเลยตะเกียไม่
ตายแล้วเหรอ
เฮ้ยโหดจัด
ตายมันไม่ตายมันไม่ตายมันรอด
เชี่ย
ตายแล้วเหรอ
มันรอด
มารับหน่อยมารับหน่อยไม่เอาแล้วมารับหน่อยมารับหน่อยมารับหน่อย
มันทะลุมันทะลุไอ้ซีไปเลย ไอ้เชี่ย
มารับหน่อยมารับหน่อยมารับหน่อยไม่เอาแล้วไม่เอามารับหน่อย
แม่งเลย
มันรอดมันรอดมันไม่ตายมันไม่ตายผีทะลุผ่านเฉย
มารับหน่อยมารับหน่อยมารับหน่อยไม่เอามารับหน่อย
เนทเนทไปไปหามันกัน
เฮ้ยกุกุญแจบ้านอยู่ที่ใครประตูล็อกเข้าไม่ได้
ไอ้นี้มารับหน่อย
ไม่มัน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 ไล่มันไล่มันไล่ล่ามันเลยเข้าไม่ได้
อ๋อต้องรอใช่ไหม
มันล็อกแป๊บเดียว
ใช่
ใช่
ไอซีโชคดีนะเพื่อนอ่ะโอเคหายแล้วหายแล้ว
เราเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้าไปเข้าไปเดี๋ยวเขาเขากำลังเข้าไปช่วยนะพี่ป๋อง
เฮ้ยเอ้ยไปด้ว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 ย ให้เหลือให้ เขาอยู่หน้าบ้านรอเปิดประตูให้ไหม
กำลังเข้าไปนะพี่ป๋องกำลังเดินขึ้นไปชั้นสอง
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้ากู
ไอซีใจเย็นเพื่อนเฮ้ยมีคนนึงอยู่ที่รถหน่อยดิดูขีดแดงให้หน่อย
มันอยู่ข้างหน้ากูมันอยู่ข้างหน้ากู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูให้เดี๋ยวเขาดูให้
มันอยู่ข้างหน้ากูใครเข้ามาแล้วอ่ะใครเข้ามาแล้วอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว
ไอเนสไอเนส
ไอเนสไอเนสเดี๋ยวเขารอเปิดประตูให้ไปเลยไปเลยเขารอเปิดประตูให้ไม่ต้องห่วง
เขากำลังเข้ามาเขากำลังขึ้นชั้นสองเขากำลังขึ้นชั้นสอง
เน้นระวังมันล่าอยู่
ไอซีไม่มีไม่มีไม่มีหมดแล้วหมดแล้วไม่มี
เนสไปเลยเนสเลย
หมดแล้วหมดแล้วไป
ไม่มีไม่มี
ไปเลย
เลยไปเลยเขากำลังเข้าไป
มันไม่อยู่แถว
ตีทำใจดีๆไว้นะพี่ป๋องผมผมกำลังเข้าไปช่วย
พี่ป่องร้องร้องร้องจัดเลยอ่ะ
พี่ป๋องขาแข็ง พี่ป๋องมาพี่ป๋องผมมาแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมด
พี่ป๋อง
พี่ป๋
แล้วหมดแล้ว
กลัวเลย
องพี่ป๋อง พี่ป๋องมาพี่ป๋อง
พี่ป๋องไม่เล่นเลย
ไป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 ทางไหนอะ
ป๋อง พี่ป๋องขาแข็ง
พี่ป๋องกลัว พี่ป๋องกลัว
กลับกลับมาครับจบภารกิจแล้ว
พี่ป๋องขอ โทษพี่
ไอ้พี่พี่ป๋องก่อนกลับพี่ป๋องขออีก
พี่อย่า I'm sorry พูดดิ
สักหน่อยพี่ป๋อง
อ่ะงั้น
ก่อนกลับพี่ป๋องอีกสักหน่อย
พี่ป๋องหลังพี่ป๋องอ่ะพี่ป๋องหลังพี่ป๋องพี่ป๋องหลัง
fuck me yo bro มันตามมาเหรอ
อะไรนะพี่ป๋อง
มันเหมือน
ผีล่าผีล่าผีล่าออกมาแล้วใช่ไหมออกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมันเดิน
เออมันเหมือนมันเหมือนโกรธด้วยอ่ะ
ใช่ไหม
เสียงเดิน
มันมันกดมันกดก่อนซีออกอ่ะ
เกือบไปแล้วออกทันพอดี
กูเวลสิบเลยตีเอ้ย
กลับบ้านครับ
ซีดูกราฟสิ
แม่งเอ้ยแล้วแม่งยาวเลยไหนรูปวะขอดูรูปหน่อยดิ
ไอ้สัส ต้องออกต้องออกก่อนต้องออกก่อน
อ๋อ
โคตรชัดอะไอซีมันอยู่ข้างหลังมึงเลย
มันมา
เออมันอยู่ข้างหลังซีเขากดแล้วนะเขากดประตูแล้วนะ
มันมามองเลยเหรอ กดเลยกูเข้าไปแป๊บเดียว เข้าไปแป๊บเดียวไอ้ความทรงจำกูลดรวบเลยอะ
<laughs>
คือกูทำอะไรไม่ได้แล้วอะ อ่าที่ก็ อืม ถูกด้วย เออไหนไปดูรูปหน่อยสิ
โอ้โหเขาเวลสองคนเดียวเลยอ่ะดูดิ
อ้าวพี่พี่ดูรูปไม่ได้อะ
โคตรโหด
เอาทำไมไม่เห็นนะ
อ้าวมัน มันไม่มีรูปนั้นนะมันไม่มีรูปนั้น อันดูดูไอเนถ่ายมันเนถ่ายแล้วพี่ไอเนถ่ายหลังไอ้เผาอ่ะ
เนี่ยตีตีเนี่ยเนี่ยรูปร่าง
เอ
มันมองไม่
มันไม่เห็น
อรูปร่าง
มันไม่เห็น
มันไม่เห็นเผาต้องถ่ายให้ซีดูเผาต้องถ่ายให้ซีดูเพราะว่ามันแรนดอมรูปคนละอันกัน
วันนี้รายการ
อ้าวเหรอเขาจะถ่ายไงเขาถ่ายศพ
ราย รายการเราก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะ
แม่กระดูกกระดูกปุ๊บ
พี่ก็รอเจอใหม่กันสัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าเลยเหรอ
เออครับ แล้วนี่เป็นใครครับเนี่ย
ทำไมนานจังอ่ะ
เสียงในหัวเสียงในหัวสิ